ผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้ง Best AutoShop นะครับ ก็ทดสอบตัวเก่งก่อนจัดส่งไปสปป.ลาวนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเชฟคูดนะครับ โอเคครับผมค้นหาอัตโนมัติเลยครับ มีระบบแปลไทยตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ กดไปครับ โอเคเป็นเชฟคูดนะครับ ก็เดี๋ยว Health Report ไปทั้งระบบเลยนะครับ นี่ก็จะสแกนไปทั้งระบบนะครับ ถ้าถ้าไม่มีก็คือจะขึ้น not required นะครับ โอเคครับ ก็จะมีพอ Health Report เสร็จก็จะมี fault code นะครับ อันนี้ก็ส่วนของ Engine นะครับ Oxygen Sensor นะครับ ตัว Heater บี ซี เอ็ม ก็ไฟสองป้ายนะครับ License Pad นะครับ โอเค โอเค ไฟสองป้ายน่าจะช็อตนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนะครับ ให้เราเคลียร์ ดี ซี เลยครับ โอเคครับ ก็หลังจากเคลียร์โค้ดนะครับ ก็จะมีอันนี้เรามีระบบ Radio ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูตรง ตอนนี้เรามาที่ Radio นะครับ สามารถอ่านโค้ดได้ แล้วก็มีฟังก์ชันในการสั่งกระตุ้น eject อันนี้ก็จะเป็นถอดแผ่นออกมานะครับ อันนี้เป็นการ reset โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูระบบหน้าปัด โอเคครับ เข้ามาในหน้าปัดแล้วนะครับ ก็จะมีการอ่าน Data Stream เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันในการทดสอบนะครับอันนี้จะเป็นทดสอบเกจนะครับ เดี๋ยวเราลองกดสั่งทดสอบนะครับโอเคครับนี่ทดสอบเกจนะครับ อีกรอบนึงครับ โอเค ส่วน Special Function ก็จะเป็นการ learn นะครับในระบบ แคน แคนบัสของหน้าปัดนะครับ โอเค บางคนเข้ามาในในพวกตระกูลเชฟแล้วหา เอ บี เอส ไม่เจอนะครับ อ่าซึ่งในของเชฟเขาใช้ตัวนี้นะครับ Electronic Brake Control Module นะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ ในการ รุ่นอื่นจะเป็น เอ บี เอส นะครับ แต่ จี เอ็ม เขาใช้ตัวนี้นะครับ จะได้ ไม่หลงทางนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในระบบ บี ซี เอ็ม ระบบ Body นะครับ ก็นี้ก็จะเป็น อ่านโค้ด เคโค้ด แล้วก็ดูค่าสด เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชัน พวกสั่งกระตุ้นดูนะครับ เอ่อ ผมไปที่ Windows นะครับ Windows Passenger Window Motor นะครับ กดแปลตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสั่งกระตุ้นนะครับ ตรง Windows นะครับ ดาวนะครับ สั่งอัพนะครับ ขึ้นนะครับ โอเค ก็จบการรีวิวคร่าวๆนะครับผมใน เชฟคูดก่อนจัดส่งไปสปป.ลาว โอเคครับผม ขอบคุณครับ